เชิญนะครับ คุณธวัชชัย เทอดเผ่าไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางได้ให้เกียรติเป็นประธานประกอบพิธีเปิดกรวยครับ
กฟผ.แม่เมาะ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กร ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ท่านธวัชชัย เทอดเผ่าไทยเป็นอย่างสูง
และก็คณะผู้บริหาร รวมทั้งท่านปลัดอาวุโส รักษาราชการแทนอำเภอ ท่านหัวหน้าส่วนราชการอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตอำเภอแม่เมาะกำนันผู้ใหญ่บ้าน แขกผู้มีเกียรติ แสงไซกีนะฮะเหตระกูล รวมทั้งในส่วนของทาง นักศึกษาวปอรุ่นที่ 27 เนี่ย ก็ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมในเรื่องของ
ตั้งแต่เช้าแล้ว นายเวชลองนะคะ
ก็ฝนตกเมื่อวานเนี้ยคนหมู่บ้านอยู่ดอนเมืองออกจากที่เดียวกับหมอ
นะคะทานน้ำตามเยอะๆ เสร็จแล้วตัวนี้เนี่ยให้ทานก่อนนอน อันนี้เป็นยาทำให้นอนสบายคลายร่างกายนะคะพอทานแล้วเนี่ยให้ทานหลังอาหารซึ่งดีมากเลยนะคะ ฝากทั้งหลายนะคะให้ทาน